โอ้โห ไม่ว่ากันแล้วแบบนี้ปีศาจแดงแมนยูจะว่ายังไงครับ มีรายงานว่าบาเยิร์นจับตามองสถานการณ์ของราฟาเอลวารานอย่างใกล้ชิดเลย อยากจะดึงขึ้นมาจากหลุมผีนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นนักข่าวอย่างฟอเรียนแพตเทนเบิร์กนะครับ นักข่าวของสกายเยอรมันเนี่ยบอกเลยว่าบาเยิร์นได้มีการพูดคุยถึงการคว้าตัวราฟาเอลวารานกองหลังแชมป์โลกของแมนยูจะมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้นะครับ วารานตกเป็นตัวเลือกสำรองของแมนยูในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังเอริกเทนฮากนั้นได้ออกมายอมรับว่าเขาประทับใจผลงานการลงสนามร่วมกันระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนส์นะครับขณะที่วิกตอร์ลินเดเลิฟเองเล่นในบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายได้ดูเป็นธรรมชาติกว่า วารานได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแต่ในตอนนี้มีรายงานว่าวารานนั้นเนี่ยกำลังมองหาหนทางการย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับหรือว่าย้ายออกจากแมนยูนั่นแหละ แล้วจะมีข่าวโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียยังไงแต่รายงานจากฟอเรียนล่าสุดครับบอกว่าในตอนนี้บาเยิร์นกำลังจับตามองสถานการณ์ของวารานอย่างใกล้ชิดเลยครับ แพลตเทนเบิร์กเนี่ยได้โพสต์ผ่านแอป X หรือว่า Twitter เก่าครับมีรายงานบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัววารานนะครับและได้มีการพูดคุยถึงกันเรื่องนี้แล้ว พวกเขามีความสนใจแต่การย้ายทีมนี้ดูเป็นไปได้ยากเพราะค่าเหนื่อยของวารานนั้นสูงเหมือนกันเรื่องนี้ยังไม่เป็นเรื่องที่ร้อนแรงในตอนนี้แต่เขาจะอยู่ภายใต้การจับตามองในช่วงหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ไปของบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหอันนี้คือรายงานของฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นจับตามองสถานการณ์ของราฟาเอลวารานอย่างใกล้ชิดเลยครับอยากจะเอาไปร่วมทีมอยากจะดึงขึ้นมาจากหลุมผีอะไรประมาณนั้นโอ้โหเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับอนาคตของราฟาเอลวารานโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับกองหลังรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะ พลิกกลับมาขึ้นเป็นตัวจริงของแมนยูได้ไหมนะหรือว่าจะจุดจบเรื่องของการย้ายทีมนะครับถ้าท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถไปต่อกับแมนยูได้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายทีมได้เหมือนกันสำหรับราฟาเอลวารานครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย